ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1% ในทุกๆวัน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเวลาไปกินข้าวกับหัวหน้า เราถึงรู้สึกเหมือนต้องรอให้ท่านหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมาก่อน หรือทำไมพอเราได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน ลูกน้องถึงมองตาปริบๆ รอให้เราชวนไปกินข้าว วันนี้เราจะมาไขปริศนา วัฒนธรรมสายเปย์ของคนไทย ที่ฝังรากลึกในสังคมเรามานานนับร้อยปี พูดง่ายๆ คือ วัฒนธรรมที่พี่ต้องเลี้ยงน้อง หัวหน้าต้องเลี้ยงลูกน้อง คนมีต้องแบ่งปันให้คนที่มีน้อยกว่า แต่รู้ไหมครับว่า เบื้องหลังของวัฒนธรรมนี้ มันซ่อนทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์และจิตวิทยาที่น่าสนใจมาก และที่สำคัญ มันอาจจะกำลังทำให้กระเป๋าเงินของหลายคนแบนลงทุกวัน โดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก 4 ประเด็นสำคัญ อย่างแรกเลยคือ ทำไมคนไทยถึงมีวัฒนธรรมสายเปย์ที่แตกต่างจากฝรั่ง 2. พฤติกรรมการเปย์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ในสังคม 3. ผลกระทบต่อการเงินส่วนบุคคลที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง และ 4. วิธีจัดการให้เปย์ได้อย่างสมดุล ไม่ทำให้การเงินพัง เริ่มจากประเด็นแรกกันเลยนะครับ ทำไมสังคมไทยถึงมีวัฒนธรรมสายเปย์ ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณเดินเข้าไปในร้านอาหารฝรั่งที่นิวยอร์ก พอกินเสร็จ พนักงานเอาบิลมาให้ ทุกคนหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมา แยกคำนวณกันว่าใครกินอะไรต้องจ่ายเท่าไหร่ นี่คืออเมริกันแชร์ที่เราคุ้นเคย แต่ถ้าเป็นร้านอาหารในกรุงเทพ ภาพที่เกิดขึ้นจะต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คนที่อาวุโสที่สุดในโต๊ะ จะรีบหยิบบิลไปจ่ายก่อนที่ใครจะทันได้พูดอะไร และถ้าใครกล้าแย่งจ่าย อาจจะโดนมองว่าไม่ให้เกียรติเสียด้วยซ้ำ ความแตกต่างนี้ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทนะครับ มันสะท้อนโครงสร้างทางสังคมที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ในสังคมตะวันตกที่เน้นปัจเจกนิยม แต่ละคนต้องรับผิดชอบตัวเอง การแสดงสถานะทางสังคมจะผ่านการบริโภคส่วนตัว เช่น ซื้อรถหรู ใส่นาฬิกาแพง หรือพักโรงแรม 5 ดาว แต่สังคมไทยเป็นสังคมกลุ่มนิยม เราไม่ได้แสดงสถานะด้วยการบริโภคของตัวเองอย่างเดียว แต่เราแสดงสถานะผ่านการทำให้คนอื่นได้บริโภค พูดง่ายๆ คือ แทนที่จะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ตัวเอง เราเลี้ยงข้าวลูกน้อง 20 คน แล้วให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนใจกว้าง แล้วรู้ไหมครับว่า การเปย์หรือการเลี้ยงในสังคมไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องใจดีธรรมดา มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า Social Image หรือภาพลักษณ์ทางสังคม ซึ่งในสังคมไทย คนที่ขี้งกไม่ว่าจะรวยแค่ไหน ก็ไม่ได้รับการยอมรับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างาน มีลูกน้อง 10 คน และไม่เคยเลี้ยงข้าวใครเลย วันที่คุณไม่ได้เลี้ยง คนก็จะเริ่มซุบซิบ พี่เปลี่ยนไป หรือพี่คงมีปัญหาการเงิน นี่คือแรงกดดันทางสังคมที่มองไม่เห็น แต่มีพลังมหาศาล ผมขอยกตัวอย่างจริงให้ฟังนะครับ มีหัวหน้างานคนหนึ่งเงินเดือนประมาณ 50,000 บาท แต่ค่าเลี้ยงลูกน้องเดือนละเกือบหมื่นบาท นั่นหมายความว่า 40% ของรายได้หายไปกับการรักษาภาพลักษณ์ ที่น่าตกใจคือ บางคนถึงขั้นต้องกู้เงินมาเลี้ยงลูกน้อง เพราะถ้าไม่เลี้ยงจะเสียหน้า เสียภาพลักษณ์ และอาจจะเสียโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งด้วย ทีนี้มาดูกันว่า วัฒนธรรมสายเปย์นี้ มันส่งผลกระทบต่อการเงินของเราอย่างไรบ้าง ประการแรกเลยคือ มันทำให้เกิดรายจ่ายที่ควบคุมไม่ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเป็นหัวหน้า ลูกน้องชวนไปกินข้าว ตอนแรกคิดว่าไป 2-3 คน แต่พอไปถึงกลายเป็น 10 คน และทุกคนก็หันมามองหน้าคุณ รอให้คุณเป็นคนเรียกพนักงานมาเก็บเงิน นี่คือรายจ่ายที่คุณวางแผนไม่ได้ และมันก็เกิดขึ้นบ่อยมาก ประการที่ 2 มันเชื่อมโยงกับ Lifestyle Inflation ที่เราเคยพูดถึง พอคุณได้เลื่อนตำแหน่ง จากพนักงานเป็นหัวหน้า ไม่ใช่แค่เงินเดือนที่ขึ้น แต่ความคาดหวังของคนรอบข้างก็ขึ้นตามไปด้วย ลูกน้องเริ่มคาดหวังว่า คุณจะเลี้ยงบ่อยขึ้น เลี้ยงแพงขึ้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อคุณเริ่มเลี้ยงแล้ว มันถอยหลังยากมาก ผมขอพูดถึงด้านมืดของวัฒนธรรมสายเปย์หน่อยนะครับ เมื่อขยายภาพจากหัวหน้างานไประดับใหญ่ขึ้น เช่น นักธุรกิจ นักการเมือง วัฒนธรรมนี้จะกลายเป็นอะไรที่น่ากลัว นักการเมืองที่ต้องเลี้ยงดูคนในพื้นที่ ต้องใช้เงินมหาศาล แล้วเงินนั้นมาจากไหน ผมไม่ต้องพูด คุณก็คงนึกออก นักธุรกิจใหญ่ที่ต้องเลี้ยงลูกน้องนับร้อยคน สุดท้ายก็ต้องหาเงินจากช่องทางต่างๆ ที่อาจจะไม่ถูกต้องนัก นี่คือเมื่อวัฒนธรรมสายเปย์กลายเป็นต้นตอของปัญหาคอร์รัปชัน แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าการเลี้ยงลูกน้องเป็นเรื่องผิด แต่เราต้องทำอย่างมีสติ มีขอบเขต และไม่ให้กระทบการเงินของเราจนเกินไป งั้นมาดูวิธีจัดการกันดีกว่าครับ ทำยังไงให้เปย์ได้ มี Social Image ที่ดี แต่การเงินไม่พัง วิธีแรกคือ เปย์ตามเทศกาลไม่ใช่ทุกวัน แทนที่จะเลี้ยงลูกน้องทุกครั้งที่ชวน ให้กำหนดเทศกาลที่ชัดเจน เช่นวันปีใหม่ วันเกิดตัวเอง หรือวันสำคัญของบริษัท แบบนี้คุณจะควบคุมงบประมาณได้ และลูกน้องก็ไม่คาดหวังว่าคุณจะต้องเลี้ยงตลอด วิธีที่ 2 คือ ลดขนาดการเปย์ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงสเต็กวากิวทุกครั้งนะครับ เลี้ยงกาแฟ เลี้ยงขนม หรือเลี้ยงอาหารกลางวันธรรมดาก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือ ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความหรูหรา วิธีที่ 3 คือ สร้างกิจกรรมทางเลือก แทนที่จะไปกินข้าวแพงๆทุกครั้ง ลองชวนลูกน้องไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง เช่น ไปเดินตลาดนัดกลางคืน ไปปั่นจักรยาน หรือไปเล่นกีฬา กิจกรรมพวกนี้สร้างความสัมพันธ์ได้ดี โดยไม่ต้องใช้เงินมาก และวิธีสุดท้ายที่สำคัญมากคือ อย่าให้การเปย์กลายเป็นภาระหนี้ ถ้าคุณต้องกู้เงินมาเลี้ยงลูกน้อง นั่นคือสัญญาณอันตราย จำไว้ว่า ลูกน้องที่ดีจะไม่ต้องการให้หัวหน้าเดือดร้อนเพราะต้องเลี้ยงพวกเขา และคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็เข้าใจเรื่องนี้ดี พวกเขาไม่ได้คาดหวังให้หัวหน้าเลี้ยงทุกมื้อ สิ่งสำคัญคือ การสื่อสารอย่างเปิดเผย ถ้าเดือนนี้คุณมีภาระหนัก บอกลูกน้องตรงๆว่า เดือนนี้พี่ขอพัก เดือนหน้าค่อยเลี้ยงใหม่ ความจริงใจแบบนี้ ลูกน้องจะเข้าใจและนับถือคุณมากกว่าการฝืนเลี้ยงจนตัวเองเดือดร้อน และที่อยากจะฝากไว้คือ วัฒนธรรมสายเปย์ในระดับที่พอเหมาะ ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มันช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน ทำให้ทีมมีความสามัคคี และในยามฉุกเฉิน คนที่เราเคยดูแล ก็พร้อมจะช่วยเหลือเราเช่นกัน แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องหาจุดสมดุล อย่าให้วัฒนธรรมสายเปย์กลายเป็นภาระที่ทำลายอนาคตทางการเงินของเรา จำไว้ว่า การเป็นคนใจดี ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินที่เราใช้เลี้ยงคนอื่น แต่วัดจากความจริงใจ ความเอาใจใส่ และการให้เวลากับคนรอบข้าง และสุดท้าย ถ้าคุณเป็นลูกน้องและหัวหน้าชวนไปกินข้าว บางทีการเสนอว่า ผมขอเลี้ยงบ้างนะครับ หรือครั้งนี้อเมริกันแชร์กันดีไหมครับ ก็ไม่ใช่เรื่องเสียมารยาทอะไร เพราะการแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน นั่นแหละครับคือความสัมพันธ์ที่แท้จริง วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมสายเปย์กันแล้ว ทั้งที่มาที่ไป ผลกระทบ และวิธีจัดการ หวังว่าความรู้วันนี้จะช่วยให้ทุกท่านจัดการเรื่องนี้ได้อย่างสมดุล มีความสุขกับการให้ โดยไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน